กลับมาแล้วนะครับกับแคมเปญ Hafele is Home ปีนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มกว่าเดิม อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย step แรกนะครับ ซื้อครบ 25,000 รับเครื่องทำอาหารเช้า 2 ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการอบแซนด์วิชหรือการทำวาฟเฟิลนะครับ ก็ทำได้ด้วยเครื่องนี้แหละครับ โอ้โห เครื่องจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเนี่ย ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็สบายใจได้เลย เพราะว่ามีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อเครื่องมีความร้อนสูงเกินไป พร้อมมอกมั่นใจหายห่วงครับ ซื้อครบ 50,000 นะครับ รับเครื่องทำอาหารเช้า 4 ฟังก์ชัน สำหรับสายแข็งจัดหนักจัดเต็มมาพร้อม full function ทำแซนด์วิช ต้ม ทอด นึ่ง แต่ยังคงคอนเซปต์สีมินิมอลคุมโทน วางมุมไหนก็สวยจริงไม่จกตา วัสดุทำจากสแตนเลสสตีลและพลาสติก ตัดการทำงานเมื่อความร้อนสูง ตั้งเวลาปิดอัตโนมัติ มีปุ่มควบคุมอุณหภูมิ พร้อมมอก ซื้อครบ 100,000 บาทนะครับ รับนี่เลยครับ ไมโครเวฟแบบวางบนเคาน์เตอร์ ความจุ 25 ลิตร พร้อมจานหมุน 1 ชิ้นและตะแกรงย่าง 1 ชิ้น ฟังก์ชันผสมผสานระหว่างเตาอบและไมโครเวฟ ควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอล สามารถตั้งเวลาอุ่นเร่งด่วนละลายอาหารแช่แข็งได้ กำลังไมโครเวฟ 900 วัตต์ กำลังระบบย่าง 1,000 วัตต์ ซื้อครบ 200,000 บาทนะครับ จัดหนักจัดเต็มรับไปทั้งหมดนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ ขนาด 2 ลิตร ใช้งานสะดวกมาพร้อมกับที่ตักน้ำแข็งและตะกร้าน้ำแข็ง ระบบควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมปุ่มกด สามารถเลือกขนาดน้ำแข็งได้ 2 แบบ รอบการทำน้ำแข็งใน 1 ครั้งประมาณ 6-13 นาที ใน 24 ชั่วโมงทำน้ำแข็งได้สูงสุด 12 กิโลกรัม มีไฟแสดงสถานะน้ำแข็งเต็ม หรือแจ้งเตือนให้เติมน้ำ ใช้ไฟฟ้ารวม 120 วัตต์ อันที่ 2 นะครับ ไมโครเวฟ ไมโครเวฟแบบวางบนเคาน์เตอร์ ความจุ 25 ลิตร พร้อมจานหมุน 1 ชิ้นและตะแกรงย่าง 1 ชิ้น ฟังก์ชันผสมผสานระหว่างเตาอบและไมโครเวฟ ควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอล สามารถตั้งเวลาอุ่นเร่งด่วนละลายอาหารแช่แข็งได้ กำลังไมโครเวฟ 900 วัตต์ กำลังระบบย่าง 1,000 วัตต์ และอันสุดท้ายหม้อทอดไร้น้ำมันระบบดิจิตอลขนาด 5.7 ลิตร ตัวเครื่องสีดำมาพร้อมกับที่จับถนัดมือ วัสดุสแตนเลสสตีลขนาดความจุภายใน 5.7 ลิตร ทำอาหารเพื่อสุขภาพได้ถึง 9 เมนูอัตโนมัติ ระบบสัมผัสพร้อมหน้าจอ LED ง่ายต่อการใช้งาน ใช้งานง่าย สะดวก และปลอดภัย โดยไม่ต้องใช้น้ำมันร้อน ประหยัดพลังงาน ทอดได้เร็ว ใช้เวลาเพียง 50% เทียบกับการทอดแบบปกติ ตัวถาดรองและตะแกรงแบบเคลือบ non-stick สามารถนำเข้าเครื่องล้างจานได้ ระบบหมุนเวียนลมร้อนภายในทั่วทั้ง 360 องศา สามารถตั้งเวลาได้ 1-60 นาที และระบบตัดการทำงานเมื่อดึงตะแกรงออก ป้องกันการเลื่อนไถลของตัวเครื่องขณะทำงานหรือดึง สามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้ 80-200 องศาเซลเซียส พลังงานไฟฟ้ารวมที่ใช้ 1,700 วัตต์ เลือกซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Hafele Design Studio ทุกสาขา และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 มิถุนายน 2565